โครงการบ้านอยู่สบายสนามกีฬา วันนี้นะคะพามาพบกับบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ ฟังก์ชันครบครันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินกว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา และบนพื้นที่ใช้สอยทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ที่ครบครันมากๆเลยสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ นี่นะคะ การออกแบบดีไซน์ทำมาให้อย่างลงตัวนะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เข้ากับทุกสไตล์เลย ในส่วนของ สี่ ห้องนอนนะคะ จะมีห้องนอนที่ สี่ ที่อยู่ชั้นล่าง จัดเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าห้องทำงานเนี่ย มาได้อยู่ในส่วนนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ในห้องน้ำของเราเนี่ย เราแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็สุขภัณฑ์ได้มาตรฐาน American Standard เจ้าเดิมเลยค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ ตัวนี้เราจัดมาให้อย่างเต็มที่เลย เรากั้นแยกห้องครัวให้ แล้วก็มาพร้อมชุดเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะ แล้วพิเศษไปอีกกับตัว hood ดูดควันนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจาน ชุดเตาแบบนี้เลย ในส่วนของพื้นที่ซักล้างด้านหลังค่ะ เราก็ทำมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับถังน้ำปั๊มน้ำที่เราติดตั้งมาให้นะคะ เป็นถังบนดินแบบนี้ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของบ้านนะคะ ที่รู้สึกโปร่งได้ขนาดนี้ เพราะว่ามีความสูงจากพื้นถึงเพดานนะคะ ถึง สองจุดแปด เมตรด้วยกัน และในส่วนของชั้นสองนะคะ นี่ค่ะ การที่ก้าวเข้าบันไดแบบนี้ เราก็จะรู้สึกว่าเดินได้อย่างเต็มเท้านะคะ บวกเข้ามากับช่องแสงที่เราจัดมาให้แบบนี้ ทำให้ได้ความสว่างและก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ เมื่อขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะพบกับห้องนอนทั้งสามห้อง ในส่วนของห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะคะ ที่อยู่ด้านนี้เราก็จัดพื้นที่มาให้อย่างกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีช่องแสงต่างๆ มีกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ที่ทำให้กรองแสง ยู วี ต่างๆ ให้ได้แค่แสงธรรมชาติที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์แล้วก็ใช้ American Standard เช่นเดิมค่ะ มาพร้อมกับความสวยงามที่เราออกแบบมานะคะ และจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือห้อง Master Bedroom นะคะ ที่ให้ขนาดพื้นที่มากว้างมากๆเลยค่ะ รองรับการต่อเติมนะคะ และก็การ built-in น่ะได้อย่างเต็มพื้นที่เลย เราสามารถจัดสัดส่วนนะคะ เพื่อเราเพิ่มเข้ามาในส่วนของ built-in เนี่ยได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับห้องนี้ และพิเศษสุดนะคะสำหรับห้องนี้ที่มีห้องน้ำในตัวเนี่ย เราออกแบบดีไซน์มาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ มีความเรียบหรูนะคะ มีช่องแสงบานกระทุ้งแบบนี้ให้นะคะ ให้ห้องน้ำรู้สึกโปร่งนะคะ ไม่อับชื้นค่ะ และประตูก็เป็น ยู พี วี ซี นะคะ กันชื้นกันปลวกแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าชมนัดวันเวลากันเข้ามาได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ